วิจารณ์เดือดครับเมื่อไหร่ก้องห้วยไร่เนี่ยจะเลิกเกาะเบิ้ลปทุมราชสักทีฮะ ก้องห้วยไร่ครับโพสต์ข้อความถึง cocktail งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลาแฟนคลับในก้องสวนเจ็บแสบครับวงนี้เคยได้ยินแต่ชื่อแต่เพลงอะไรดังไม่รู้จริงๆยุบเถอะครับดังอยู่เพลงเดียวนอกจากเพลงนี้แล้วก็ไม่ได้ฟังเพลงอื่นๆของวงนี้เลยมันเพราะว่าเขาเนี่ยไม่หาฟังแอนเทียบกับบักก้องเพลงฮิตเป็นตันไม่ได้ครับ โซเชียลได้มีการออกมาแซะในก้องห้วยไร่นะครับโดยระบุว่าก้องเบิ้ลเนี่ยจะแตกกันเมื่อไหร่รอแถลงการอยู่เมื่อไหร่จะเลิกเกาะเบิ้ลสักทีเจ้าสิยุบวงบ่อายเมื่อไหร่ไอ้ก้องจะยุบวงครับซึ่งก้องเนี่ยได้มีการตอบกลับคอมเมนต์ด้วยนะครับว่าไม่ยุบก็เหมือนยุบกูมีงานซะที่ไหนอะยังคงเป็นกระแสร้อนที่ผู้คนกำลังให้ความสนใจอย่างต่อเนื่องเลยครับหลัง 29 มกราคมวงดนตรีร็อกไทยชื่อดัง cocktail ประกาศยุบวงครับโดยจะยุติลงในปี 2025 หลังจากนั้นนะครับจะไม่มีการเล่นดนตรีในนามวง cocktail อีกและนายโอมนะครับในฐานะนักร้องนำเนี่ยจะไม่แสดงดนตรีเป็นอาชีพอีกต่อไปโดยเป็นการแจ้งล่วงหน้า 2 ปีและจะมีคอนเสิร์ตใหญ่อำลาครั้งสุดท้ายครับโดยหน้าเพจนะฮะได้มีบันทึกจดหมายจากวง cocktail เนี่ยโดยระบุไว้ว่าวง cocktail จะสิ้นสุดลงในปี 2025 โดยหลังจากนั้นจะไม่มีการเล่นดนตรีในนามวง cocktail อีกเราทั้งหมดจะแยกย้ายกันเดินทางไปสู่ช่วงเวลาใหม่ในชีวิตและผมในฐานะนักร้องนำจะไม่แสดงดนตรีเป็นอาชีพอีกต่อไปเช่นกันครับซึ่งถ้าหากพูดถึง cocktail แล้วนะครับเพลงดังอย่างเพลงไม่เป็นรองอาจจะคุ้นหูใครหลายคนนะฮะสืบเนื่องจากที่ดูเหมือนจะกลายคล้ายคลึงเป็นเหมือนเพลงประจำพรรคของก้าวไกลที่แฟนคลับด้อมส้มเนี่ยนะฮะใช้ประกอบคลิปในโซเชียลหลังจากที่นายทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์เนี่ยเลือกเป็นเพลงประกอบช่วงหาเสียงเลือกตั้งในโซเชียลจนกลายเป็นไวรัลสำหรับเพลงไม่เป็นรองของวง cocktail ครับโดยโอม cocktail นะครับนักร้องนำของวงเนี่ยก็ได้ออกมาพูดถึงประเด็นที่เพลงกลับมาเป็นกระแสดังจากเพลงรักกลายเป็นเพลงแห่งประชาธิปไตยโดยได้บอกไว้นะครับว่าสำหรับสิ่งที่เกิดขึ้นเพลงไม่เป็นรองกับกระแสที่เกิดขึ้นเนี่ยผมรู้สึกขอบคุณอย่างมากที่ทำให้เพลงนี้มีชีวิตมีความหมายมากไปกว่าความตั้งใจที่เป็นอยู่ผมเองเนี่ยได้แต่รู้สึกขอบคุณเพราะเราไม่แอบอ้างเครดิตใดได้เพราะเพลงนี้แต่เดิมทีเนี่ยไม่ได้ถูกแต่งขึ้นมาด้วยความหมายกับสิ่งที่เป็นกระแส มันเป็นเพลงที่ถูกแต่งขึ้นมาเพื่อวัตถุประสงค์หนึ่งแต่เมื่อถูกใช้ในอีกลักษณะหนึ่งแล้วเนี่ยมันเจริญเติบโตไป cocktail จึงกลายเป็นเหมือนคนโชคดีที่ยืนตรงนี้ก็เลยอยากจะเจียมตัวพอสมควรรู้สึกขอบคุณทุกคนมากๆที่ทำให้เพลงนี้มีความหมายมากกว่าที่เราตั้งใจไปเยอะครับอย่างไรก็ตามคุณผู้ชมอีกหนึ่งบุคคลสำคัญที่ได้ออกมาเคลื่อนไหวถึงเรื่องราวนี้นะครับคือนักร้องลูกทุ่งขวัญใจชาวสามกีบอย่างนายก้องห้วยไร่ครับได้ออกมาแชร์จดหมายจากวง cocktail พร้อมกับระบุข้อความไว้ว่างานเลี้ยงเนี่ยย่อมมีวันเลิกลาจะจดจำบรรยากาศในงานเลี้ยงนี้ไปจนกว่าจะลืมไม่มีใครเกิดมาเพื่อเป็นตำนานพวกเราเกิดมาเพื่อถูกลืมในช่วงเวลาหนึ่งจนกว่าจะพบกันใหม่ครับ cocktail ซึ่งจากโพสต์ของนายก้องนะครับก็ดูเหมือนว่าจะมีชาวโซเชียลที่เป็นแฟนคลับนายก้องเนี่ยเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายเลยนะครับโดยบอกว่าเอาจริงๆนะวงเนี้ยเคยได้ยินแต่ชื่อแต่เพลงอะไรดังบ้างเนี่ยไม่รู้จริงๆยุบเถอะครับดังอยู่เพลงเดียวเพลงคุกเข่านอกจากเพลงนี้แล้วเนี่ยก็ไม่ได้ฟังเพลงอื่นๆของวงนี้เลยมันเพราะอะไรเพราะกูเนี่ยไม่หาฟังและถ้าเทียบกับนายก้องแล้วเนี่ยเพลงนายก้องเนี่ยฮิตกว่าเป็นตันเลยครับซึ่งก็ดูเหมือนว่าการแสดงความคิดเห็นเหล่านี้นะครับคุณผู้ชมฮะมันจะเป็นการกดอีกคนเพื่อเชิดชูอีกคนแทนนะครับซึ่งมันเป็นพฤติกรรมการคอมเมนต์ที่ไม่น่ารักเอาซะเลยนะฮะนอกจากนี้ครับนายก้องเนี่ยยังออกมาโพสต์ข้อความถึงวงร็อกดังอีกนะครับว่าที่จริงเนี่ยรู้เรื่องที่พี่ๆ cocktail เนี่ยจะประกาศเลิกเล่นคอนเสิร์ตก่อนที่จะมีงานห้วยไร่อิลีน่าเฟสติวัลซึ่งจัดในเดือนมกราคมช่วงเดือนนี้ของทุกๆปีเนี่ยปกติจะเป็นช่วงพักของวงและไม่รับงานด้วยความโชคดีที่ผมเนี่ยได้เข้าไปเจอพี่โอมจากการติดต่อผ่านน้องมสกับจ๋ายและมีโอกาสได้พูดคุยกับพี่โอมทำให้รู้ว่า cocktail เนี่ยจะเลิกเล่นคอนเสิร์ตแล้วหลังจาก 20 กว่าปีที่อยู่บนเส้นทางดนตรีครับผมจึงได้หน้ามึนชวนพี่ๆเขามาเล่นที่งานทั้งที่รู้และเคยติดต่อทางแกรมมี่ไปแล้วนะและได้คำตอบว่าเป็นช่วงพักวงตอนที่ติดต่อไปนั้นเนี่ยชื่นชอบเป็นการส่วนตัวโดยที่ยังไม่รู้ว่าวงเนี่ยจะเลิกเล่นคอนเสิร์ตแล้วแต่ด้วยธรรมะจัดสรรหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับทำให้พี่โอมเนี่ยรับปากในก้องว่าจะมาเล่นที่สกลนครให้ตอนนั้นคืออยากจะโพสต์บอกทุกคนมากว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยมางานนี้เนื่องจากไม่รู้ว่าเราจะได้มีโอกาสได้เห็น cocktail เนี่ยเล่นสดอีกไหมแต่ด้วยความที่ต้องรอให้ทางวงเนี่ยประกาศก่อนผมก็เลยเก็บเอาความรู้สึกนี้ไว้ตลอดระยะเวลายิ่งตอนที่มีโอกาสได้ไปร้องเพลงคุกเข่าบนเวทีของตัวเองทั้งที่เป็นเพลงโคตรสนุกแต่ถ้าใครสังเกตจะเห็นว่าผมเนี่ยน้ำตาไหล คิดว่านี่คงเป็นโอกาสสุดท้ายของเราและมันคุ้มค่ามาก และในตอนนี้ cocktail ได้ประกาศแล้วว่าจะเล่นคอนเสิร์ตอีก 2 ปี ซึ่งจะเป็นคอนเสิร์ตส่งท้าย แต่ในใจเนี่ยก็แอบหวังเล็กๆ ถึงขั้นลิบหลี่ว่าห้วยไร่อีหลีนาเฟสติวัลครั้งที่ 3 จะได้รับโอกาสนี้อีกครั้งเป็นครั้งสุดท้ายจริงๆ โดยจากประเด็นทั้งหมดนี้นะครับคุณผู้ชมฮะโซเชียลเนี่ยก็ได้มีการออกมาแซะในก้องห้วยไร่นะครับ โดยระบุว่าในก้องห้วยไร่กับในเบิ้ลปทุมราชเนี่ยจะแตกกันเมื่อไหร่รอแถลงการอยู่ เมื่อไหร่ในก้องเนี่ยจะเลิกเกาะเบิ้ลสักที เมื่อไหร่ก้องเนี่ยจะยุบวง เมื่อไหร่ไอ้ก้องเนี่ยจะยุบวงครับ ซึ่งก้องเนี่ยก็ได้มีการตอบกลับคอมเมนต์ชาวเน็ตด้วยนะครับว่าไม่ยุบก็เหมือนยุบกูมีงานซะที่ไหนล่ะ และทั้งหมดนี้นะคุณผู้ชมเป็นเพียงความคิดเห็นจากชาวเน็ตเท่านั้นนะฮะ ลูกเพจของเราล่ะฮะชอบเรื่องราวแบบนี้กันไหมครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ